ตามต่อจ้าตามต่อ จะไม่พูดเยอะนะคะ แค่พูดเกริ่นเกริ่นไปก่อน เหมือนเดิมนะ รวมชุดรวมลาวสตาร์ อันไหนไหลไปอันนั้นเลยค่ะ วันนี้ตอนเช้าช่วงเช้าลาวสตาร์ไหลเนาะ ลาวสตาร์ไปเล่นลาวทีวีได้นะ ไปลุ้นลาวทีวีได้นะลาวสตาร์นะ ที่เหลือก็ เอาชุดรวมของเราไปจิ้มนะคะ เจาะเอาดีกว่าพี่ว่าเนาะ ลืมเขียนศูนย์เอาไปไว้ตรงท้ายๆเลย <laughs> จริงศูนย์ก็เด่นนะศูนย์ก็เด่น จะให้เด่นทุกวันมันก็เวอร์เกินนะแต่มาทุกวันนะมาทุกวันศูนย์ไม่ต้องห่วง มาทุกวันค่ะมาทุกวัน ดีไม่ดีเด่นด้วยนะพรุ่งนี้นะศูนย์ แต่พี่ได้ลงไปแล้วเพราะว่าสูสีกันนะแต่หนึ่งนี่เด่นสุดนะวันนี้นะหนึ่งนะ หนึ่งเด่นสุดนะ รูดหนึ่งรูดหนึ่งจะเจ๋งมาก นะ หนึ่งเด่นหนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งหกได้เลย แต่ถ้าจะรูดให้มีหนึ่ง ขอให้มีหนึ่งนะ หนึ่งเสริมไปด้วย ศูนย์ด้วยชอบ พี่ชอบศูนย์ทุกหวยทุกหุ้นชอบศูนย์หมดเลย นะคะ ลาวสตาร์ข้างล่าง จะปังเหมือนวันนี้เปล่าเนาะลาวสตาร์เราเนาะ อันนี้ทำแบบ แยกๆเดี่ยวๆแต่ที่จริงชอบชุดรวมนะลาวสตาร์อยากให้ชุดรวมนะอยากเล่นชุดรวมมากกว่าเนาะ ทำของเขาแยกวันนี้มันเป็นยังไงทำแม่งไงไม่รู้อะ เป็นเลขที่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ติดลาวสตาร์ชอบ9ด้วยนะแต่ตัดทิ้ง นะ พูดอย่างนี้ชอบมานะชอบมานะดีไม่ดี9บนล่างเลยนะวันนี้นะ จริง เนี่ยพี่จะรูด9ไปด้วยนี่ตัดทิ้งก็เอามาได้นี่ ลาวสตาร์นะ เอามาใส่3ตัวเลยแต่เจาะเอาตามนั้นนะแต่รูดเอา จากได้9ด้วย อย่างดาวีอย่างงี้วันนี้นะ พี่เสือได้ศูนย์ศูนย์เขาเด่นมากจริงๆนะ ศูนย์เขาเด่นมากแต่เอามาเป็นตัวรองแต่พี่ก็รูดด้วย ดาวีวันนี้โห ไม่ต้องพูดถึง ดีใจก็เลยอยากอวดหน่อยวันนี้เนาะสีแดงเนาะ30ก็ สีเด้งเลยอะ9ไม่มี9ไม่ติดแต่ติดแถวนะแถวบนแถวล่างเลยแต่ติดแถว แต่ไม่เข้ามาในกลุ่มออกนะ โอ้เสียดายเนาะ9 9เด่น9เด่นสุดเลยนะ จะว่าสุดก็ไม่ใช่หรอกยังลอง3อยู่แต่พี่ว่า3เมื่อคืนก็มา0ก็มา เลยให้9เด่นไปเลย แต่0น่ะเด่นสุดอยู่แล้ว ลงมาก็3ไม่กล้าลงให้30เดี๋ยวจะหาว่าตัวเดิม <coughs> แต่3มันตัดทิ้งไม่ได้เพราะว่าเขาเด่นมากก็เลยไม่กล้าตัด นะ สุดยอดเลยคืนนี้ปังปังทั้งลาว กาชาดเนาะลาวกาชาดก็โอ้โหสุดยอดบนล่าง3ตัวด้วยแต่พี่ไม่ได้เขียน3ตัวให้นะ แต่ก็บินเอาอ่ะคือถ้าพี่เด่นสมมติว่าเด่น6นะ เด่น6กับ9แต่ถ้ามีเบิ้ลมีอย่างเช่นเบิ้ล22 33พี่ก็จะเอา6 6 2 2 6 3 3 9 3 3 9 2 2อะไรเงี้ย ก็ไม่กี่ตัวเนาะเลขหามเนาะ แต่ส่วนตัวไอ้นั่นน่ะพี่จะเล่นน้อยเพราะว่าส่วนมากเขาจะมาหามเลขเดี๋ยวนี้นะเขาจะมาหามเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยเอาหามเป็นหลัก พี่จะเล่นอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างศูนย์ไอ้เนี่ยนะ อย่างลาวสตาร์เงี้ยอย่าง05พี่จะมาใส่ละแต่ตองนี่ก็น้อยนะจะไม่ค่อยใส่ตองพี่ก็จะเอา500 522แล้วก็577 588อะไรเงี้ย ของเขาก็มีอยู่แล้วล่ะ055 500อะไรเงี้ย นะ เนี่ยก็เอา0 0 8 8 0 7 7อะไรเงี้ยนะไอ้ที่เบิ้ลเบิ้ลอ่ะ พี่จะมาลงหามอย่างเงี้ย ทุกหุ้นทุกหวยอ่ะทำอย่างนี้หมดเลย ถ้าทำเองนะถ้าเล่นเองนะถ้าจิ้มเองนะ อย่างนี้เหมือนกันเนี่ย มีหมดแหละพี่จะเอา3 1อะไรมาใส่มาเติมเนี่ย ที่เบิ้ลเบิ้ลเนี่ย จะมาเติมอย่างเงี้ยอย่าง133 100 122แต่พี่ไม่ลงให้หมดทุกตัวนะแล้วแต่คนชอบเนาะ ก็พิจารณาเอาเพียงแต่บอกแนวทางนะ ว่าถ้าพี่เล่นนะถ้าสมมติว่าเบิ้ล11ก็จะเอา311 611เบิ้ล22ก็จะ122 322เยอะแต่ว่า แค่3ประตูนะคะจะกลายเป็นไม่เยอะ แต่ยังสมมติว่านะ1 2 3เงี้ย พี่จะเอาน้อยๆพี่จะเลือกดูว่าตัวไหนเด่น จะเอาตัวเด่น ไอเนี่ย มาลงทุนนะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะอุ้ยนานเลยพูดนานเลย สาว่าจะไม่พูดนะ พูดนานเลยทีนี้อธิบายยาวเลย ขอโทษด้วยนะคะ ยาวไปหน่อย ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ